กระแสแรงข้ามทวีป ใหม่พัชรี นักร้องสาวลูกทุ่งอินดี้สุดฮอต ยกทีมคณะใหญ่บินลัดฟ้าสู่ประเทศเยอรมนี พร้อมกับก้องห้วยไร่ และเบลล์ฐาขนิษฐ์เดินสายเปิดเวทีคอนเสิร์ตสุดมันกลางยุโรป งานนี้เสียงแคนเสียงซอไม่มีตก กลางเมืองดุสเซลดอร์ฟ ดังไกลไปถึงกรุงเบอร์ลิน ทั้งสามศิลปินไทยขนเพลงฮิตติดหู ทั้งไส้ว่าสิบถิมกัน สาวผัวเผลอและเข้าใจแล้วล่ะ มาเรียกเสียงกรี๊ดจากแฟนเพลงชาวเยอรมันได้อย่างล้นหลาม นอกจากเสียงเพลงแล้ว ความเป็นกันเองของศิลปินก็ทำเอาแฟนคลับทั้งไทยและต่างประเทศประทับใจ บางช่วงโชว์ยังมีพูดภาษาเยอรมันทักทายแฟนๆด้วย แฟนเพลงแห่แชร์คลิปลง ติ๊กต็อก กันแบบรัวๆเลยล่ะครับ งานนี้เรียกได้ว่าเป็นอีกก้าวสำคัญของศิลปินลูกทุ่งบ้านเรา ที่สามารถสร้างปรากฏการณ์อินเตอร์ ได้ไม่แพ้แนวป๊อปเคป๊อปเลยทีเดียวครับ ใครพลาดไม่ต้องเสียใจนะครับ เพราะคอนเสิร์ตทัวร์ยุโรปยังมีอีกหลายประเทศในคิว ถ้ามีความเคลื่อนไหวเพิ่มเติม เราจะรีบนำมาอัปเดตให้ทราบแน่นอน ใหม่พัชรี ก้องห้วยไร่ เบลล์ฐาขนิษฐ์สามพลังลูกทุ่งยุคใหม่ ขึ้นเวทีไหนก็ไม่มีแผ่ว เรื่องดีที่ของวงการลูกทุ่งต้องไม่พลาดกับเราที่นี่มุมมองข่าวบันเทิงอีสาน